งบประมาณ120,000ครับกับยาง oversize ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใส่ Jaecoo EV6 ได้ดูครับว่าลูกค้าโดนอะไรไปกันบ้าง นี่ครับงบประมาณ120,000ดูครับว่าจะมีอะไรบ้างนี่เลยล้อ KMC 542 แล้วก็ยาง BF KO3 แล้วก็ชุดโช้คตรงรุ่นครับ Profender ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ Jaecoo EV6 ครับกับงบประมาณ120,000เดี๋ยวมาเจาะสเปคล้อ สเปคโช้คสเปคยางกันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ล้อดีกว่าครับ นี่เลยเป็น KMC 542 สเปคล้อ 17x8 off 38 ครับ 5 รู108 ตรงรุ่นตรงสเปคครับ ก็รัดด้วยยาง BF KO3 265 65 R17 สำหรับสเต็ปนี้นะครับ ต้องมีสูตรนิดนึงนะครับ ไม่มีสูตรยกใส่ไม่ได้นะครับผมเป็นสูตรทางร้านหมกไว้ครับ เรื่องเก็บซุ้มต้องแก้ซุ้มครับ ต้องแก้แน่นอน เก็บซุ้มให้เนียนๆครับสำหรับชุดโช้คเป็น Profender Fit-Z ครับ สเต็ปยกประมาณนิ้วครึ่งจัดทรงลงตัวสีล้อมาในสีดำด้านของมีน้อยครับ มาดู fitment ที่ล้อหลังกันดีกว่าครับ สวยลงตัวครับพอดีเด้ข้างหลังก็มีการแก้ซุ้มนิดนึง แต่งานเนียนครับ งานละเอียดไม่ทำลายตัวถังรถแน่นอน เดี๋ยวตัวหนังสือขาวสวยๆครับสำหรับลูกค้าเจ้านี้นะครับชอบยางใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใส่ได้ ใหญ่สุดก็จะได้ 265 65 17 นี่ใหญ่สุดสำหรับ Jaecoo EV6 และสำหรับขอบ 17 สุดท้ายครับมาเจาะกันที่ feeling โช้คไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบ feeling ไหนเนี่ยแจ้งได้ครับสำหรับลูกค้าเจ้านี้ชอบ feeling นุ่มๆหน่อยอยากได้ใกล้เคียงของเดิมแค่ไม่อยากให้มันเด้งจัดประมาณเบอร์ 6 หน้าหลังให้ลูกค้าลองดูก่อนครับ นุ่มกำลังดีไม่กระด้างครับผมฝากถึงคุณลูกค้านะครับที่มีความสนใจสำหรับรถ EV ที่อยากแต่งแนวออฟโรดทักมาคุยได้ครับที่ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับไม่ว่าคุณลูกค้าเป็นรุ่นไหน เรามีแนะนำครบเลยครับทำมาหลายคันแล้วเฟี้ยวแน่นอนครับที่ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับ